สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง พี ซี เอ็กซ์ Trolling Thailand นะครับ วันนี้เรามาเฝ้ายิงปลากันหมายนี้นะฮะ หมายนี้เป็นหมายคลองปลาลอยค่อนข้างดีนะครับ วันนี้ปลาลอยดีมากครับ แต่ว่ายังลอยค่อนข้างไกลนู่นนะฮะ ไซส์ใหญ่ อือหือ น่าจะโดนนะฮะ ไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้ เอาโดนฮะ โดนฮะ ลอยหัวขึ้นมาเด้งเลยนะฮะ ไม่น่าจะเล็กเท่าไหร่ ฮึบ อึ๊บ นี่ นี่ครับ โอ้โห ครึ่งโลกว่าครับ ลอยขึ้นไปแบบนี้เลยฮะ วันนี้น่าจะครึ่งโลกว่าอยู่นะฮะ ขออนุญาตปลดปลาก่อนแล้วกันนะครับ เรียกมาหมายที่สองกันนะครับ มาดูหน่อยนะจะได้ตัวไหมนะครับ เป็นตัวสวยนิดนึงนะครับลอย ไม่ใหญ่มากนะครับ เรียบร้อยครับ ดูกันนะฮะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับตัวนี้ พอเก็บเป็นปลาเกลือได้อยู่ครับ ไซส์ประมาณ สามนิ้วสี่นิ้วนะฮะ นี่ครับ ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะขออนุญาตปลดปลากันนะครับ มีไซส์เล็กๆลอยตรงนี้ตัวหนึ่งนะฮะ ดูนะครับว่าจะโดนหรือเปล่านะครับ น่าจะโดนนะฮะ โผล่หัวติดๆอยู่ใต้ผักตบนะฮะ แต่ปลาเกลือทั้งนั้นครับแถวนี้ ไม่ค่อยมีตัวใหญ่มากนะครับ อุ้ยแต่ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับตัวนี้ เหมือนจะใหญ่กว่าตัวแรกนะฮะขออนุญาตปลดปลากันแล้วครับ อันนี้หมายที่สามของเราแล้วนะครับ เมื่อกี้เห็นตรงเสาเดๆมาโอ้โหปลาล้อมรอบเสา เพียบเลยนะครับ แต่ถ้ายิงนะมีสิทธิ์ได้ลงน้ำแน่ปลาวิ่งพันเสาแน่นอนครับ แต่ตอนเราขี่ผ่านเราเห็นมีขึ้นตรงโล่งๆนี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเดินดู เผื่อมันจะมีรอยตรงนี้ โอ้โหนู่นฮะ ไซส์ใหญ่ๆหลายตัวนะครับ ต้องลองเดินดูเอาฮะ จังหวะถ้าเจอก็ โชคดีไปนะ เดี๋ยวเรา ลอง เดินดูไม่จะมีรอยหรือเปล่านะครับ มีปลานิลนะฮะ เอาถอยลงนะครับ อืมเมื่อกี้ทำท่าจะลอยขึ้นมานะ แสดงว่าเดินหานี่ก็ มีตัวนะปลามันกระจายอยู่นะครับช่วงวันนี้ อ๋อ นี่ถอยมาตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ว่านี้ถ้าเดินหาไปเรื่อยๆก็ มีให้ยิงอยู่นะฮะ ไซส์เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ แล้วแต่จังหวะนะฮะ โอ้แต่ก็ไม่ได้เล็ก จิ๋วอะไรมาก โอ้โห ตัวนี้เหมือนเข้าปากเลยนะ ตัวนี้น่าจะลอยเข้าปาก ตัวก็สวยดี ใช้ได้อยู่นะครับ ประมาณฝ่ามือนะฮะ ขออนุญาตปลดปลาก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นไซส์เล็กนะฮะ ตัวไล่ๆกันหมดเลยนะครับ โอ้มีใหญ่หน่อยนะ มีใหญ่กว่าเขานิดนึงนะครับ เอาเรียบร้อยครับ ตรงนู้นก็มีรอยสองตัวนะ อืมปลา ลอยรอเลยนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ขึ้นก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ตัวสวยๆนะ ตรงนี้ลอยตลอดแนวเลยนะครับโอ้ยตัวนี้ ฝ่ามือนะฮะ ไม่เล็กเลยนะครับ ไซส์ฝ่ามือนะฮะขออนุญาตปลดปลานะ โอ้ปลาไซส์ใหญ่ๆเลยนะฮะลอยอยู่ฝั่งตรงข้าม นี่นั่นก็ปลาช่อนนะครับ ไซส์ระดับครึ่งค่อนโลเลยนะ ว่ายออกมาแล้วครับจากฝั่งโน้น จะขึ้นจิบน้ำหรือเปล่านะเดี๋ยวเราลอง โอ้ข้างๆท่อนี่ก็ปลานิลใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ แต่ปลาช่อนตัวนี้เห็นว่ายออกมาแล้ว ไม่รู้จะขึ้นน้ำหรือเปล่านะ ปลาใหญ่ๆก็ลอยอยู่ฝั่งนู้น เยอะเหมือนกันนะฮะ เห็นเลาะอยู่ชายๆตะลิ่งฝั่งนู้น ปลาช่อนตัวนี้ออกมาไม่รู้ไปทางไหน ตรงนี้จริงก็มีปลาใหญ่หลายตัวนะครับ แต่ว่าก็ตามสเต็ปครับลอยไกลๆนะฮะ เดี๋ยวลองเดินดู เราก็เดินเลาะเรื่อยๆนะฮะ จังหวะถ้าเจอประจันหน้าก็น่าจะได้ลุ้นกันนะครับ ให้ดูฝูงนี้นะครับ โอ้โห ปลาเป็นสิบนะฮะ ไม่มีตัวใหญ่ขึ้นสักตัวนะ มีแต่ไซส์ย่อมๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ขนาดย่อมเยานะ อื้อหือ ยิงไม่ถูกเลยนะ ตัวมันเล็กไปหน่อยนะ มีไซส์ใหญ่อีกนิดหนึ่งก็จะคัดสักตัวหนึ่งนะ อันนี้มันไซส์เล็กๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเดินหาตัวใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็มีอีกฝูงหนึ่งนะฮะ ให้ดูนะครับ เห็นป่ะไม่รู้นะฮะ โอ้โห ไซส์ย่อมๆเนี่ย อันนี้ถ้าอีกประมาณสัก สามสี่ เดือนนะฮะ ก็น่าจะยิงได้แล้วนะฮะ แต่ตอนนี้ยังเล็กไปนะครับ คือตัวที่มันใหญ่พอยิงได้อะ มันมีนะฮะ แต่มันหลบครับ มันรู้นะว่าตัวมันใหญ่แล้วอะ ตรงนี้รู้ว่ามันโตแล้ว เมื่อกี้เห็นมีรอยอยู่ตรงนู้น สามสี่ตัวนะครับ ว่ายหลบแวบเลยนะ ฝูงนี้ก็ตัวเล็กเหลือเกินนะ เดินหาต่อแล้วกันนะ มีปลาช่อนนะฮะโอ้โดนครับ โดนนะฮะ นึกว่าจะไม่ได้ยิงปลาช่อนเลยนะฮะ มาหมายคลองนี่ แอบขึ้นอยู่ใต้ไม้นะฮะ ไม่เหลือนะครับ เออ ตัวไม่ใหญ่นะตัวนี้ มีไซส์ใหญ่ๆกว่านี้หลายตัว ยิงไม่ทันยิงไม่ได้นะฮะ อึ๊บ อันนี้ถือว่าไซส์พอกินนะฮะ ตัวไม่ใหญ่มาก เอาเต็มเต็มแก้มเลยนะตัวนี้ นี่นะครับ เต็มแก้มฮะ เทียบกับปลายปืนนะฮะ ขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะฮะโอ้โหปลามัน ลอยเยอะแยะมากมายครับ เพียบนะฮะโอ้นะ ฝั่งนู้นลอยมาฝูงเบ้อเร่อเลยนะครับ น่าจะเห็นอยู่นะครับโอ้โหนะครับ ต้องบอกว่า ถ้าสายกินปลาเล็กมีแหสักสามเซนนะฮะโอ้โห น่าจะเอาไปเป็นถังนะครับแต่ว่าจริงไซส์เนี้ยปล่อยให้มันใหญ่หน่อยนะครับ กินปลาใหญ่ดีกว่าครับปลาเล็กไม่มีเนื้อมีหนังนะฮะ เก็บไปกินปลาใหญ่ดีกว่านะ เราสายยิงก็ยิงไม่ไหวนะไซส์ ตัวขนาดนี้นู่นโอ้โหลอยกันเป็นฝูง นี่ก็ฝูงหนึ่งนะครับ นี่ฝูงหนึ่งนะครับอือ เยอะแยะไปหมดนะครับ ตรงนี้ฝูงเริ่มเลยนะครับ ดูนะฮะโอ้โหลอยให้ ดำนะมีไซส์ยิงได้นะตรงนี้ เอ้า พูดไม่ได้เลยนะ พูดปุ๊บนี่ลงปั๊บเลยนะ อื้อหือ ยังดีลงไม่หมดนะฮะ ยังมีเหลือให้เรายิงอยู่นะ แต่ก็ยังมีไซส์ใหญ่ๆลอยนะ ยิงตัวนี้นิ่งไปเลยครับ ไม่ดิ้นเลยนะฮะ ไอ้เห็นวูบวาบวูบวาบที่คือ โอ้โห ลงหัวนะตัวนี้ มีตัวใหญ่ก็ยังลอยอยู่นะ ขออนุญาตปลดปลาก่อนแล้วกันนะครับ เสียงพ่อพญานาคสูบเลยนะฮะ คิดว่าเดี๋ยวสักพักน้ำน่าจะขุ่นแล้วนะฮะน่าจะยิงได้อีกสัก สิบหรือสิบห้านาทีครับไม่น่าจะเกินนั้นแหละ ตรงนี้เห็นมีไซส์ ย่อมๆหนึ่งตัวโอ้โหนะครับ น้ำขยับแล้วนะฮะ เร็วมากเลยนะโอ้โหปลาไหลตามน้ำไปแล้วนะครับตรงนั้น เพราะว่าท่อพวกนี้มันใหญ่มากนะครับ ระดับสิบ สิบสองนิ้วอะไรพวกนี้นะฮะ ดูแล้วตรงนี้น่าจะยิงไม่ได้แล้วฮะ เดี๋ยวเราขยับกลับไปที่เดิมนะครับ สังเกตจะเห็นนะครับ ปลามันเริ่มไหลตามน้ำแล้วนะครับ เพราะน้ำมัน สูบใส่มาแล้วตอนนี้ เห็นไหลๆนี่คือสูบน้ำจากบ่อกุ้งออกมานะครับ สักพักน่าจะขุ่นแล้ว ตัวนั้น นิลใหญ่นะฮะ โอ้โห อ้าวโดนครับ โดน โดน โดนนะ เพราะว่าเสียงเหมือนโดนนะ เสียงปุ๊บ เอา ดิ้นปลาอื่น หนีหมดอีกแล้ว อื้อหือ ตัวพอใช้ได้ฮะตัวนี้ เดี๋ยวน่าจะยิงได้อีกสัก แป๊บหนึ่งนะครับ ปุ๊บ อันนี้ก็ไซส์ฝ่ามือนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลากันแล้วกันนะครับ อืม ง้างปืนทีไรนี่ ปลาหลบทุกทีเลยนะ นี่ไซส์สวยๆนะฮะ ลอยครับ โอ้ยยังลอยอยู่นะฮะ ยังไม่ลงเลยนะ ปลาก็จะเป็นรุ่นไซส์ประมาณนี้ไซส์เยอะเลยนะฮะ หมายพวกนี้ นี่เป็นปลารุ่นใหม่ๆนะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนเลยกันนะครับ ปลานะฮะ เรียบร้อยครับ โอ้โห วันนี้ยิงแทบไม่มีพลาดเลยนะฮะ ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ เสียดายนะครับ ปลาไซส์ไม่ค่อยใหญ่มากนะฮะ ไม่งั้นนี่ปลานี้เต็มกระสอบแล้วนะ <laughs> อึ๊บ ปลาจะเป็นไซส์ เล็กๆหน่อยนะฮะ แต่ก็มีเนื้อมีหนังให้กินอยู่นะครับ โอ้โห มันก็จะเล็กไปนิดนึงนะครับ ขออนุญาตปลดปลากันนะครับ โอ้เหมือนเวลา สูบน้ำทิ้งลงมาในคลองปลาลอยดีขึ้นนะครับ หรือไม่รู้เป็นเพราะว่า ช่วงบ่ายปลามันลอยเองนะครับ เมื่อกี้เห็นลอยฝูงใหญ่ ไซส์กำลังยิงนะฮะ ฝูงมันเริ่มเลยนะครับลอยผ่านไปนะฮะ เรามัวแต่ วุ่นวายอยู่กับ ตัวสายนะฮะ นู่นนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะ เมื่อกี้เห็นลอยมาทางนี้ฝูงเบ้อเร่อเลย แต่ปลาก็ถือว่า เหมือนจะลอยดีกว่าตอนที่เรามาทีแรกนะครับ ตอนนี้ลอยกันให้ดำเต็มคลองเลยนะครับ โหถ้าใครอยู่แถวนี้นี่บอกเลยนะฮะ ยิงทั้งวันนะฮะ ยิงจนเมื่อยนะฮะ <laughs> เพราะว่า ตัวมันไม่ค่อยใหญ่นะครับ ก็จะได้ปริมาณที่ต้องการนี่ก็ยิงกันไม่ใช่เล่นนะ คือไซส์ใหญ่หน่อยก็มีนะแต่ปลามันจะเปรี้ยวโอ้โหเนี่ย ตรงท่อแล้วตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เกาะอยู่เต็มท่อเลยนะฮะ ยิ่งกว่าเห็บอีกนะครับ เสียดายมากเลยนะครับปลามัน เกาะพันอยู่กับท่อ ยิงไม่ได้นะยิง ทรงๆเดี๋ยวมีปัญหานะ เราก็เอาแค่ที่เรายิงได้นะฮะ แค่ที่ยิงได้นี่ก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเก็บปลานะฮะเรายิงทิ้งไว้ระหว่างทาง หลายตัวก็ชังแล้วอยู่นี่นะครับเรายิงไว้ยันนู้น เดี๋ยวเดินเก็บปลากันแล้วกันนะครับ เพื่อนๆดูน้ำฝั่งเนี่ยครับ อันนี้เป็นฝั่งที่อยู่ใกล้กับ ตัวท่อพญานาคนะฮะน้ำขุ่นหมดแล้วนะครับตอนนี้ ลองดูนะครับว่า น้ำนี้ปลาจะลอยไหมนะฮะ จะเป็นน้ำ น้ำขุ่นจาก บ่อกุ้งนะฮะ แต่ว่าน้ำมันยังปนเปกันนะฮะ ปลาคงยังไม่ถึงขนาด น็อก น้ำนะฮะแบบนี้ <coughs> ถ้าน้ำในบ่อกุ้งเขาก็มีการ เติมมีการอะไรกันอยู่เรื่อยๆนะฮะ ไม่มีนะฮะ อันนี้ไม่มีปลา น็อกปลาลอยอะไร เดี๋ยวเรากลับไปดูทางนู้นแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าน้ำมันไปถึงแล้วก็คงจะกลับแล้วล่ะฮะน่าจะยิงไม่ได้ ลอยอยู่นี่ตัวนึง อุ้ย ไม่โดน ผมไม่น่าเชื่อนะ ไซส์ใหญ่นะอยู่ ริมตลิ่งเลยนะ เราจะไม่เข้าใกล้นะ เดี๋ยวหนีนะ ยิงเลยนะ เรียบร้อยครับ โอ้โหสายอู้เลยนะ ตัวน่าจะพอใช้ได้นะตัวนี้ มันไกลเหมือนจะ ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ โอ้ไม่เล็กเท่าไหร่ครับอุ้ย นี่ครับ เป็นฝ่ามือครับตัวนี้ ขออนุญาตปลดปลานะครับ นู่นนะลอย เกือบจะข้ามคลองไปฝั่งนู้นแล้วนะครับ ระยะนะ ไกลมากถ้ายิงนี่เชือกน่าจะเกือบหมดม้วนนะเพราะว่าเชือกเราใส่ไว้แค่ ประมาณยี่สิบกว่าเมตรนะครับ ไม่ได้ใส่ไว้เยอะมากนะฮะ โอ้สามตัวสี่ตัวเลยนะครับลอยฝั่ง น่าจะต้องลองยิงดูแล้วครับ เพราะปลาฝั่งนี้มันไม่ลอยแล้วนะครับ จะลองยิงนะ อืมไม่ถึงนะ กำลังยางมันไม่พอนะ ตอนนี้น้ำขุ่นก็มาทั่วแล้วนะฮะตอนนี้ปลาไม่ค่อยลอยแล้วครับ เสียดายมากเลยนะครับวันนี้จริงๆ ตอนนี้ยังมีเวลามากอีกหลายชั่วโมงเลยนะครับว่าจะเย็นนะครับเนี่ย ปกติปลาหมายนี้ก็ลอยจนถึงประมาณสี่ห้าโมงนะฮะ แต่เมื่อกี้นี้กำลังลอยดีเริ่มจับฝูงแล้วด้วยนะครับ เสียดายนะฮะ แต่ก็ พอได้แล้วนะครับวันนี้ ก็ยิงได้หลายตัวอยู่นะครับ ถือว่าไม่ไม่น้อยนะฮะโอ้โหกระชังนี้ถือว่าเป็น กระชังหมานนะฮะ อันนี้ก็น่าจะระดับ สี่ห้าโลไม่น่าจะขาดนะฮะ เพราะว่าตัวใหญ่ๆก็มีนะครับ ถึงไซส์เล็กก็ไม่ได้เล็กจัดนะฮะ ดูนะครับ ไม่น้อยเท่าไหร่นะครับเนี่ย ก็ ถือว่าเยอะอยู่นะครับก็ คลิปนี้ก็คงจะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ หมายนี้นี่ยังมีตัวเยอะนะฮะ เดี๋ยวน่าจะต้องมีการกลับมาซ้ำกันแน่นอนครับก็เพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเพื่อนๆไปทำอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสวัสดีครับ